น้ำตาลดีครับน้ำตาลแดง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คนสมัยก่อนกินน้ำตาลธรรมชาติไม่กินน้ำตาลอุตสาหกรรมโอเคเนาะเขาก็สุขภาพดีแต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อนคือคนเหล่านี้ไม่ค่อยอ้วนคนที่อ้วนคือคนในวังที่เขาไม่ได้ทำเกษตรกรรมเขานั่งนั่งนอนอยู่ในวัง แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างนอกเขาทำไร่ไถนาเพราะว่าพวกนี้เขาใช้แรงเพราะฉะนั้นการกินน้ำตาลธรรมชาติตราบใดที่คุณยังใช้พลังงานคุณใช้แรง โอเคครับไม่มีปัญหา แต่พอเราย้อนกลับมาในโลกปัจจุบัน <coughs> เราทำงานในลักษณะของการนั่งทำงานออฟฟิศ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นน้ำตาลธรรมชาติ ถ้าคุณกินเยอะเกินไป มันก็สะสมเป็นไขมันในร่างกายคุณอยู่ดี แต่ไม่โหดร้ายเท่ากับน้ำตาลอุตสาหกรรมแค่นั้นเอง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าน้ำตาลดีไม่ดีผมบอกได้ไม่เต็มปาก มันขึ้นอยู่ว่าสภาวะของร่างกายคุณตอนนี้เป็นยังไงเหมือนคนที่เป็น NCD คนที่เป็นโรคอ้วนผลไม้เนี่ยแทบจะควรงดออกไปก่อนเลย ไม่ได้บอกไม่ให้กินผลไม้เลยนะให้งดไปก่อนในช่วงที่คุณต้องการจะ remission โรคต่างๆแล้วพอมันดีขึ้นคุณค่อยเริ่มกลับมากินผลไม้เห็นภาพบางอย่างนี้ฮะ หลายๆครั้งคุณเอาไปตีความว่าเฮ้ยไอ้พวกสอนคีโตมันบอกไม่ให้กินผลไม้เลยโว้ยมันไม่ให้ออกกำลังกายไม่ใช่ครับแต่คุณยังไม่เข้าใจ คนที่เป็นอ้วนๆแบบสมมุตินะ150โลอย่างเงี้ยจะลดน้ำหนักคุณจะให้เขาไปออกกำลังกายอะไรครับ ไปวิ่งเหรอข้อเข่าเขาจะเป็นยังไงอะ เขานึกภาพออกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ให้ออกแต่มันต้องดูสภาพเขาด้วยว่าเขาออกไหวไหมจะให้เขาไปวิ่งเหรอ แค่ให้เขาเดินจาก ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนี่ยังลำบากเลย ถูกไหมเพราะอยู่ๆคุณไปบังคับเขาให้ออกกำลังกายบันเทิงแล้วครับ ถูกป่ะเข่าเขาพังขึ้นมาทำไง ใช่ป่ะในการให้ไปกระโดดให้ไปวิ่งอย่าลืมนะฮะวิ่งนี้น้ำหนักลงเต็มๆเลยนะ แค่เดินเนี่ยให้เขาเดินให้ได้ก่อนให้เขาเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยที่ไม่เหนื่อยอ่ะ ถูกป่ะเดินเราไม่เรียกออกกำลังกายถูกป่ะเพราะเราถูกจำกัดความมาแล้วว่าการออกกำลังกายคือต้องการคือแบบไปเข้ายิมไปวิ่งไปอะไรใช่ป่ะ แต่การเดินเขาไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายการเดินคือการใช้ภารกิจประจำวันแค่ให้เขาเดินมากขึ้นจากปกติแม่งแบบนั่งอย่างเดียวนอนอย่างเดียวอะแค่นี้ก็บุญแล้วแล้วให้น้ำหนักเขาลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่เขาเริ่มออกกำลังกายได้มากขึ้นก็ค่อยให้เขาออกนี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ2คนที่ป่วยน้ำตาลในกระแสเลือดเขาเกินคุณจะใส่เข้าไปทำไมถูกปะ คุณจะใส่น้ำตาลเข้าไปทำไม เพราะมันเกินคุณต้องไม่ใส่สิถูกปะเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นคำพูดที่ว่าให้งดน้ำตาลก่อนให้งดแป้งก่อนเพราะแป้งมันถูกย่อยไปเป็นน้ำตาลถูกปะบางคนบอกแป้งกับน้ำตาลคนละไม่ใช่ คาร์โบไฮเดรตคือน้ำตาลที่แบบเป็น poly อ่ะใช่ป่ะถ้าใช้ภาษาเคมีเขาเรียกเป็นโพลีแซคคารายใช่ป่ะ คือน้ำตาลโมเลกุลหลายๆโมเลกุลมาต่อเรียงกันจนเป็น poly เพราะว่าเวลาที่ถูกย่อยมันก็กลายเป็นน้ำตาลไงเพราะฉะนั้นแป้งน้ำตาล พวกนี้มันเกินอยู่แล้วในร่างกายคุณคุณจะกินไปทำไม บางคนบอกไม่ได้หมอกินแล้วไม่มีอะไรเอาแล้วที่มันเหลืออยู่ในร่างกายคุณไม่คิดจะใช้มั่งเลยเหรอ คุณก็ไปฝึกให้ร่างกายใช้สิคุณมีแต่ใส่เข้ามันก็เลยไม่เอาไอ้ที่เก็บมาใช้ไงทฤษฎีแบบตรงไปตรงมาง่ายๆไม่ต้องลง เอาแค่แบบเขาเรียกอะไร law of nature ก็ในเมื่อในร่างกายคุณเกินแต่คุณยังคงยัดเข้าไปมันจะใช้ไหมล่ะไอ้ที่มันมีเกินอยู่ถูกปะ คุณก็ต้องงดมันก่อนแล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยเอาไปไอ้ที่เกินไปใช้ แล้วพอมันใช้จนถึงจุดสมดุลคุณก็เริ่มกลับมากินมากขึ้น เห็นภาพยังครับเราไม่ได้บอกว่ามันอันตรายขนาดแบบกินปุ๊บแล้วช็อกตายไม่ใช่แต่วันนี้มันเป็น toxic ของคุณในสภาวะตอนนี้คือมันเยอะอยู่แล้วในร่างกายให้เอาออกมาใช้ให้ร่างกายมันเคลียร์ให้จบก่อนแล้วคุณค่อยกลับไปทาน เห็นภาพนะครับแต่เราชอบไปโดนแบบพวก TikTok พวกอะไรแบบสอนสั้นๆ5นาที10นาทีอ่ะแล้วก็พูดน้ำตาลไม่ดีอย่ากิน มันไม่ขนาดนั้น แต่มันต้องถามว่าสภาวะคุณตอนนี้เป็นใคร ไอ้ถ้าไปคุณไปถามพวกกล้ามไอ้กล้ามโอ้ทำไมคนเล่นกล้ามก็กินเอาก็เขาออกอ่ะวันนึงอ่ะเขาแทบจะนอนเฝ้าโรงยิมอ่ะ นึกขึ้นได้ก็ยก weight ยกนึกขึ้นได้ไป treadmill ยกขึ้นได้ไปเดอะไร deadlift ใช่ปะ นั่งเฝ้าโรงยิมนอนเฝ้าโรงยิมอ่ะผมเคยมีลูก train คนนึงอ่ะ เขาบอกเขาเคยไปสายนี้มาก่อนแต่เขาก็ไม่สำเร็จเขานอนในโรงยิมนอนในยิมอ่ะ ออกกำลังกายเสร็จตอนเช้าก็มานอนพักงีบตอนกลางวันแล้วก็พอบ่ายๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายตอนนอนในตู้ล็อกเกอร์ยิมอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้เพราะว่าการกินยังเละเทะเหมือนเดิม เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมีช่วงระยะเวลาแต่เราเจอบรรดา fear บรรดา mainstream ที่สอนแบบมักง่าย สอนแบบไม่เข้าใจเอาแต่ยอดวิวเอาแต่ยอดแชร์ แล้วสุดท้ายบาปกรรมคือเราเพราะส่วนใหญ่คนที่แม่งแชร์แม่งมันผอมอยู่แล้ว มันพูดยังไงก็ได้ เราไปมองภาพเราเอ้ยมันผอมว่ะต้องเชื่อมันเฮ้ยบางคนไม่เคยผอม คุณไม่รู้หรอกว่าไอ้ตอนที่แบบคนอ้วนๆเนี่ย ที่เขาต้องฝืนลุกขึ้นมาแล้วเดินให้มันมากขึ้นเนี่ยมันอึดอัดขนาดไหนมันเหนื่อยขนาดไหนคุณไม่รู้คุณพูดแต่คำเดียวว่าอีกหน่อยอีกหน่อยอีกนิดทำไมแค่นี้ทำไม มันไม่ใช่ คุณเคยผอมไอ้คุณเคยอ้วนมาก่อนไหมคุณที่เป็นบอดี้บิลเดอร์น่ะบางคนยังไม่เคยผอมเลยไอ้ไม่เคยอ้วนเลยอยู่ๆก็ผอมแล้วก็มาปั้นกล้ามคุณจะเข้าใจคนอ้วนไหม เนี่ยคือสิ่งที่มันอันตรายแล้วคุณก็ไปยัดเยียดไม่ถูกสถานะ